สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปที่ 2 นะคะ ยังอยู่ที่เรื่องการใช้แอปพลิเคชัน Zoom เพื่อประชุมออนไลน์ได้ทั่วโลกนะคะ วันนี้อิ๋วก็จะมาสอนวิธีการเข้า Zoom นะคะ ในกรณีที่เราเริ่มจะประชุมแล้วนะคะ ก็เริ่มแรกเลยนะคะ เมื่อถึงเวลาเข้าประชุมนะคะ ก่อนเวลาสักเล็กน้อยประมาณ 5 นาทีเราเข้าไปรอได้เลยนะคะ ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Zoom นะคะ รูปสีฟ้าที่มีรูปกล้องตรงนี้นะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะเข้าไป Add Contact นะคะ เราประชุมเลยก็คือเข้าไป Meeting นะคะ สร้าง Start Meeting นะคะ อนุญาตให้เขาใช้บันทึกเสียงได้นะคะ อนุญาตไปนะคะ แล้วก็จะมีการถ่าย Zoom ด้วยนะคะ บันทึกวิดีโอไหมก็อนุญาตนะคะ ปิดไมโครโฟนก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้รบกวนเสียงเข้าไปประชุมนะคะ ปิดไมค์ตรงนี้เลยค่ะ กากบาทนะคะ เราไม่อยากให้คนอื่นเห็นหน้าเราแบบนี้หน้าสดแบบนี้ไม่อยากให้ใครเห็นนะคะ เราก็ stop วิดีโอไว้นะคะ ก็จะเป็นหน้าที่เราใช้สำหรับเป็นโปรไฟล์เท่านั้นนะคะ ส่วนเวลาที่เราอยากจะแสดงความคิดเห็นนะคะ เราก็สามารถที่จะเข้าไปพิมพ์แชทก็ได้นะคะ พิมพ์แชทก็เข้าไปที่มอนะคะ กดที่มอนะคะ แล้วก็แชทเลยนะคะ กดที่แชทนะคะ กดเข้าไปที่แชทแล้วเราก็สามารถที่จะพิมพ์ตอบโต้นะคะ กับผู้ที่เข้าประชุมได้เลยนะคะ เช่น สวัสดีค่ะ นะคะ ส่งเข้าไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะทำให้เราสามารถโต้ตอบได้นะคะ หรือว่าไม่ถนัดพิมพ์เราก็สามารถที่จะเปิดไมค์คุยกันได้นะคะ ก็เปิดไมค์แบบนี้นะคะ ก็จะได้ยินเสียงของผู้ที่ประชุมอยู่กับเราแล้วเราก็สามารถตอบโต้กันด้วยเสียงได้เลย หรือว่าอยากเห็นหน้าก็กลับมาเปิดวิดีโอค่ะ หน้าพร้อมนะคะ ก็เปิดออกมาคุยกันแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถที่จะแชร์นะคะ ข้อมูลก็คือไม่ว่าจะเป็นอยู่ใน Drive ต่างๆ Google Drive หรือว่า Microsoft OneDrive ก็ได้นะคะ หรือว่าจะส่งไปในบล็อก หรือว่าส่งรูปถ่าย ส่ง document ส่งเว็บไซต์ลิงก์นะคะ หรือว่า bookmark หรือสกรีน ก็คือ share screen หน้าจอของเราก็ได้นะคะ หน้าจอของเราคือหน้าจอโทรศัพท์มือถือหรือหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราด้วยนะคะ แล้วก็ยังสามารถส่งรูปถ่ายถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ แล้วก็แชร์ไวท์บอร์ดก็ได้นะคะ ไวท์บอร์ดก็คือโปรแกรมที่อยู่ในโทรศัพท์ที่เราสามารถขีดเขียนนั่นแหละค่ะ วันนี้นะคะก็เข้ามาสาธิตวิธีการเข้า Zoom นะคะ ครั้งหน้านะคะเราก็จะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับการใช้ Zoom ในแบบต่างๆนะคะ ติดตามกันได้เลยนะคะ